ดีนะคุณตานะ
ดี
อ๋อ
อืมอ่า
ถ้าเกิดว่าอยู่ในคอกเนี่ยสู้ผู้ใหญ่ไม่ไหว
สู้ผู้ใหญ่ไม่ไหวกินไม่ทันเขา
ครับผม ทำแบบนี้นานแล้วหรือยังครับคุณตา
เยอะ นานแล้ว ไม่เริ่มเริ่มโอ้ทำมานานแล้วเพิ่งทำแต่ตอนนู่นแหละตอนเลี้ยงมาเนี่ยตอนมานั่นเออแยก
แยกลูกแยกอ๋อ ครับผม แต่ว่าเขาสามารถที่จะเข้าไปกินนมแม่ได้
ได้ถึงกำหนดเขาก็วิ่งเข้าวิ่งเข้าแล้วก็วิ่งออกมา
อ๋อ ที่คุณตาแง้มประตูไว้ใช่ไหมนั่น
เออ เอองั้นแหละ
อ๋อ นั่นผู้ชมครับ คุณตาเขาแง้มประตูไว้นิดหนึ่งนะ
เงียบประตูตัวไว้เออ
เอาไว้ให้ลูกวัวไปกินนม
ใช่ใช่ไอ้นั้นอยากไอ้ตัวไหนอยากมันก็วิ่งเข้า
อ๋อ ครับผม
กินแล้วก็วิ่งออกมาอีกมาอยู่ตรงนี้
อืม
อืม
พอกินเสร็จแล้วก็มาอยู่ข้างนอกเนาะ
ใช่
<laughs> ครับผม โอ้ เยี่ยมเลยคุณตานะ โอ้ ที่เด็ดจริงๆเลยนะครับ
ถ้าราคาทุกวันนะ ถ้าเป็นสายพันธุ์ใหญ่แล้วว่า ซื้อมาแม่แม่พันธุ์เป็นสี่หมื่นห้าหมื่นลูกมันแค่แค่หมื่นหรือเก้าพันเองแปดเก้าพัน
อืม ครับผม
เออเลี้ยงสองปีเหมือนกัน
อื
ไอ้อย่างนี้แปดเก้าพันก็ก็มันไปได้
ม ตัวนี้นะครับคุณตา
ครับมันไปได้
ไอ้วัวลูกผสมเรานะ
อืมอารมณ์ผสมเรามันพื้นเพเราดีกว่า
อืม ครับผม
เออ
แสดงว่าคุณตาได้เจอคนที่ซื้อมาแพงๆมา
ใช่เขาเขาเขาคุยเขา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 บอกเขาเล่าให้ฟังว่า
เขาซื้อมาเท่าไหร่คุณตา
ขาดทุนเยอะเลย แม่พันธุ์ตัวละห้าหมื่น ลูกออกมา พ่อค้าไปซื้อตัวละหมื่นตัวละหมื่นก็ไม่อยากจะซื้อจะแปดเก้าพันเอง เอออันนี้มันตัวเล็กๆขนาด
อ๋อ สวัสดีครับคุณตา อันนี้เป็นคุณตาคนเก่งของเรานะครับ มาเยี่ยมชมรอบที่สองแล้วนะผู้ชมครับ เป็นยังไงบ้างครับช่วงนี้คุณตา
เออแต่ก็เหนื่อยบ้างแหละยาหมดแล้ว เออ
หญ้าหมดแล้ว
ยาหมดแล้วเหลือฟางอย่างเดียว
ครับผม
อืมประคองไปก่อนเดี๋ยวเกี่ยวแล้วข้าว
ตอนนี้ใช้คำว่าประคองไปก่อน
อ่าประคองไปก่อน ไปหาซื้อแถว รัตนะนน
ซื้ออะไรครับคุณตา
นี่ซื้อฟางนี่แหละ
อ๋อ
อืมมา
ตอนนี้คุณตาเจอปัญหาแล้ว
ใช่
ฟางหมด
ฟางหมดฟางหมด
ทำไมหมดเร็วจังเลยครับปีนี้คุณตา
คนปีนี้มันเอาเอาไว้ไม่เยอะสองสามร้อยก้อนเอง
ครับผม
อืม ทุกปีมันเอามาเอาไว้เยอะ เนื่องจากว่าจะออกก็ออกไม่ได้กลัวราคามันราคามันอย่างนี้
อ๋อ ครับผม คือคุณตาเนี่ยคิดว่าจะขายออกบ้าง
<laughs> อ่าขายออกบ้าง
ไม่ได้เก็บไว้เยอะขนาดนี้
เออใช่ใช่
ก็เลยเป็นผลให้ฟางของเราหมด
เออฟางของเราหมด
ครับผม
อืม
ตอนนี้เหลือวัวอยู่กี่ตัวครับคุณตาเนี่ย
สิบห้าตัว
สิบห้าตัว
ใช่
ยังไม่ได้ขายเลย
ยังยัง
ได้ประกาศขายบ้างแล้วหรือยังคุณตา
มันยังช่วงนี้ก็ถามแต่พ่อค้าก็ว่ามันยังลงยังลงอยู่ก็เลยมันไม่กล้าจะจะพูด
อ๋อ พ่อค้าบอกว่ายังลงอยู่
เออพ่อค้ามันยังไม่ขึ้นก็บอกอย่างนั้น
อืมเขาบอกว่ายังไม่ขึ้นราคา
อืม ใช่
ก็เลยไม่ได้ถามกันเลย
ใช่
ครับผม คุณตาให้กินอะไรบ้างครับวัวที่นี่เนี่ย
เอ้กิน ธรรมดาแหละไม่ได้เลี้ยงหัวอาหารไม่ได้เลี้ยงอะไรหรอกเป็นธรรมดา
กินหญ้ากินฟางนะ
กินหญ้ากินฟางสองอย่างนี่แหละ
ครับผม
อืม
แล้วได้เอาออกข้างนอกบ้างไหมครับคุณตา
บางบางวันก็ออกบางวันก็ไม่ได้ออกช่วงนี้
ครับผม
เว้นวัน
วันเว้นวัน
ใช่
ทำไมถึงต้องเอาออกบ้างครับคุณตา
ให้มันเดินให้มันเดินให้มันออกกำลังกายให้มันนั่น
อืม
ออกสี่ออกประมาณเจ็ดตัวเหลือเจ็ดตัวแปดตัวสลับกัน
สลับกัน อ๋อ
วนวนออก
ครับผม แล้วไปผูกตรงไหนครับคุณตา
เออ ฮะ
เอาไปผูกตรงไหนครับ
นู่นดูน้ำประปานู่นที่สุดที่
โอ้โห ออกไปไกลเลยนะ
ใช่นู่นอยู่นู่นฝั่งนู่น
เอาไปทีละเจ็ดตัว
ใช่ไปจุด
เอาไปผูกกินหญ้าฝั่งนู้น
เอาฝั่งนู้น
ครับผม
อืม
แสดงว่าวัวที่นี่ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะโชคดีนะ
ใช่ใช่
ที่ได้ออกนะคุณตานะ
นั่นแหละบาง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 ข้อผอมแล้วล้มล้มหลายเจ้าละ
ถ้าเกิดว่าอยู่ ล้มลายจ้าแล้วสาเหตุเพราะอะไรครับคุณตา
เออผอม เพราะว่ามันเดินไม่ได้มันอยู่แต่ในนี้มันยืนอยู่ตลอด นั่นอย่างนั้นเนี่ยมันยืนอยู่ตลอดอย่างนี้นะ
อ๋อ ครับผม
ทั้งเยี่ยวทั้งอะไรมัน
ครับผม
มัน
คือถ้าคอกเละๆนะคุณตานะ
ใช่เขาเละๆปัน
ไม่ไม่ดีกับวัวมากเลย
อ่าผลผลวัวมันจะเสียบ่อยละผลเพราะมันไม่แห้ง
ครับผม
อืมไม่เหมือนควายควายมันกินเป็นเยี่ยวเวลาเยี่ยวมันจะออกเยี่ยวข้างนอกแล้วก็มากินอยู่ตรงนี้
อืม ควายมันฉลาดขนาดนั้นเลย
ใช่ใช่
<laughs> คุณตา คุณตาครับ
เออ
ขนาดนี้ถือว่าเละไหม
ฮะ
ขนาดนี้ถือว่าเละไหม
ยัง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 ไม่เละเท่าไหร่ครับครับ
ยังไม่เละใช่ไหมครับ แสดงว่าขนาดนี้นอนได้
นอนได้
อ๋อ ถ้าเละนี่มันจะต้องเป็นยังไงครับคุณตา เป็นโคลนบ่
เป็นโคลนเป็นโคลนเป็นน้ำอะไรโคลน
อ๋อ
ทั้งเยี่ยวยืนเยี่ยวยืนอะไร
ครับผม
อืม
คือถ้าเละนี่วัวนอนไม่ได้เด็ดขาด
นอนไม่ได้เลยครับมันก็ต้องยืนยืนอยู่ตรงนั้นตลอดทั้งวันทั้งคืนไม่ได้ออกไปนอกมันก็ทำให้วัวเนี่ยมันผอม
อืม
อืมนอนมันนอนไม่พักมันนอนไม่เต็มอิ่มเหมือนกับคนแหละ
ครับผม
พักผ่อนไปเต็มที่
ครับผม
อืมเหมือนคนนั่นแหละ
แสดงว่าสาเหตุนี้เนาะทำให้วัวช่วงนี้เนาะ
ใช่ใช่ช่วงนี้ล้มกันบ่อย
ล้มกันบ่อย เยอะเลย
เยอะ
แต่ของคุณตาไม่เป็น
บาง ไม่เป็นไม่เป็น
โอ้ดีมากเลยนะคุณตานะ
เออไม่เป็น <laughs> เออใช่พอได้อยู่
แสดงคุณตาเอาตัวรอดได้เนาะ ครับผม
อืม
ถ้าเรารักษาวัวเนาะผมว่ายากนะคุณตานะ
ใช่
ไหนจะโคลนไหนจะมันหนักเนาะ
เออนางเออ
ครับผม แต่ว่าถ้าเราออกมันก็ไม่หนักหนาเท่าไหร่นะคุณตาเนาะ
ไม่ได้แต่แบ่งออกเป็นวัน
ครับผม
สลับกันวนเวียน
อืม
วนเวียนเวียน
เห็นคุณตามีวัวตัวผู้ด้วยหนึ่งตัวนะ
อ่าตัวผู้ตัวใหญ่นู่นแหละ
อันนี้เก็บไว้ทำไมครับคุณตานี่
ทำผสมพันธุ์แหละผสมนี่แหละเวลาตัวไหนมันขึ้น เออผสมอยู่นี่เลย
อ๋อ ตอนนี้มีพ่อพันธุ์เป็นของตัวเองแล้ว
ใช่ใช่
ง่ายขึ้นไหมครับ ตอนทุกวันนี้เนี่ย
ง่ายขึ้นง่ายขึ้นง่ายขึ้น
ไม่ต้องเสียตังค์แล้ว
บาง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 เจ้าก็มาทับอยู่นี่แหละ
ถ้าวัวของคุณตานะ
อ่า ใช่
ทีละเท่าไหร่ครับ
<laughs> ทีละห้าร้อย
อ๋อ ก็พอได้ดิ
เออพอได้
โอ้ จากเมื่อก่อนที่คิดว่าจะขายนะ
ใช่แล้วก่อนว่าจะขายทีนี้มันราคามันไม่ไปก็เลยชะงักไว้ก่อน
ครับผม
อืม
ก็เลยเก็บไว้ทำพันธุ์ได้เลย
เอาไปทำพันธุ์ได้เลย
ห้าร้อยบาทสำหรับคุณตานะ
เออ ใช่
คิดว่าแพงหรือถูก
มันก็พอไปได้ฮะขนาดนี้
ไม่ถูกไป
ใช่ไม่แพงอ่าเพราะมันพื้นเพพื้นเพพื้นเพเราถ้าเป็นพันสองพันโอ้ไม่มีใครทับแล้ว
ไม่แพงไปอ๋อ กลางๆเนาะ ยากเลย
เออยิงราคาตกอยู่ทุกวันนี้
โอ้
<laughs> เออ
เลี้ยงแบบไม่ได้ขายเลยเนี่ยผมว่าหนักใจเลยนะ
ใช่ ใช่
ผิดแผนหมดเลยนะคุณตาเนาะ
ใช่
ปีนี้คุณตาตั้งใจนี่ว่าจะปล่อยกี่ตัวครับ ปีนี้นะ
ปีนี้ถ้ามันราคามันพอกระทบขึ้นบ้างเออนิดหนึ่งก็จะปล่อยแล้วประมาณเจ็ดแปดตัวแหละ
นิดนึง อ๋อ แสดงว่าหญ้าหรือเอ้ยแสดงว่าฟางที่คุณตาเตรียมไว้นี่ก็คือครึ่งหนึ่งของวัว
อ่าเครื่องของวัวเครื่องของวัว
อ๋อ ครับผม พอผิดแผนปุ๊บไม่ได้ขายปุ๊บ ซื้อฟางก้อนละเท่าไหร่คุณตา
สามก้อนร้อย
ค่าขนจ้ะ
ขนขนขนของเอง
อืม
รถเองไปขน
ครับผม
แน่นรถแล้วนะ
วัวของคุณตามีวัวกระโดน
เออ
แล้วก็มีชาเล่หนึ่งตัว
ชาเล่ทั้งตัว
ทำไมถึงได้เลี้ยงชาเล่ครับคุณตา
ชาเล่ผสมมาก่อนเมื่อก่อนก็เอาซาเล่แล้วละไอ้ซาเล่มา มาทีนี้มันเป็นลูก
ครับผม
พันธุ์ตัวเมียก็เราเอาลูกมันไว้
อืม
เออ
ระหว่างชาเล่กับวัวกระโดนนี่คุณตาคิดว่าอันไหนมันพอที่จะมีกำลังใจเลี้ยงมากกว่ากันครับ
มันมันมันซาเล่แหละผมว่านะ
ทำไมถึงว่าอย่างนั้นครับ
มันเลี้ยงง่ายเลี้ยงง่าย
ชาเล่นะ
เออเลี้ยงง่ายกินหญ้าดี
อ๋อ
มันมันมันคุ้มกับปากของมันเองปล่อยแป๊บเดียวมันก็อิ่มแล้ว
วัวชาเล่เนี่ยนะครับ
เออแต่มันมันเออกินมันนั่น
อืม
กินหญ้าไม่เหมือนกัน
วัวชาเล่กับวัวบรามันนะ
ใช่
แสดงว่าวัวชาเล่นี่กินหญ้าดีกว่า
อ่าดีกว่าพูดถึงว่าจะไปเลี้ยงซาเล่เลยมัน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 ไม่ค่อยติอะไรแล้ว
อืม ครับผม
เออ
ไม่ค่อยติหญ้า
ไม่ค่อยติหญ้าไม่ค่อยติอะไร
กินง่ายอยู่ง่ายเนาะ
กินง่ายง่าย
ตาครับคิดว่าคุณตาเลี้ยงสายพันธุ์เนี้ยขาดทุนหรือกำไร
มันมันเรื่องขาดทุนไม่ขาด มันมันก็อยู่ที่พูดถึงว่าขาย ถ้าถ้าถ้าราคาทุกวันนะ ถ้าเป็นสายพันธุ์ใหญ่แล้วว่า ซื้อมาแม่แม่พันธุ์เป็นสี่หมื่นห้าหมื่นลูกมันแค่แค่หมื่นหรือเก้าพันเองแปดเก้าพัน
อืม ครับผม
เออเลี้ยงสองปีเหมือนกัน
อื
ไอ้อย่างนี้แปดเก้าพันก็ก็มันไปได้
ม ตัวนี้นะครับคุณตา
ครับมันไปได้
ไอ้วัวลูกผสมเรานะ
อืมอารมณ์ผสมเรามันพื้นเพเราดีกว่า
อืม ครับผม
เออ
แสดงว่าคุณตาได้เจอคนที่ซื้อมาแพงๆมา
ใช่เขาเขาเขาคุยเขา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 บอกเขาเล่าให้ฟังว่า
เขาซื้อมาเท่าไหร่คุณตา
ขาดทุนเยอะเลย แม่พันธุ์ตัวละห้าหมื่น ลูกออกมา พ่อค้าไปซื้อตัวละหมื่นตัวละหมื่นก็ไม่อยากจะซื้อจะแปดเก้าพันเอง เอออันนี้มันตัวเล็กๆขนาด
อ๋อ
ห้าหกพันเจ็ดพันดีแล้วดีกว่าตัวนั้น
มันก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะ
ครับ มันไม่ต่างกันเท่าไหร่
ลงทุนน้อย
อ่าลงทุนน้อย แต่ราคามันก็สูสีกับตัวตัวพันใหญ่อ่าใช่
ตัวใหญ่นะอ๋อ แสดงว่าไอ้พวกนี้เนี่ยให้กินนิดกินหน่อยมันก็อ้วนได้เนาะ
อ่าวันได้วันได้
แต่ถ้าไอ้ตัวใหญ่ๆที่คุณตาบอกเมื่อกี้นะน่าจะต้องใช้
ดูแลดีๆ อืม โอ้ยต้องใช้หลายอย่าง อืม
อืม
พวกหูยาวๆเนี่ยโอ้ย
ยากเลย
กินหญ้ากินหญ้าก็กินไม่เหมือนอย่างนี้หรอก
ครับผม
กินนู่นกินนี่ก็อยู่แล้วพอแล้วอืมท้องอิ่มไม่อิ่มก็อยู่แล้วมันไอ้อย่างนี้มันเอาให้จุเลยแหละตอนนี้เออ
อืม เนี่ยครับกินให้เต็มที่เลยใช่ไหม
เต็มที่เลย
<laughs> อ๋อ กินจุมาก
<laughs> มันดีกว่าครับมันมันมันต่างมันมันมันการเลี้ยงมันตัวนี้ดีกว่า
ครับผม อืม แล้วคุณตาได้ซื้อวัวแพงๆมาเลี้ยงบ้างไหมครับนี่
ไม่ไม่ยังไม่เคยเลยซื้อเลยฮะ
คือเริ่มต้นสายพันธุ์นี้เลย
ใช้สายพันธุ์นี้เลยฮะ
อ๋อแล้วก็ผสมมาเรื่อยๆเนาะ
ใช่
ครับผม แสดงว่า
มันก็ขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆแล้วมันก็ใหญ่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเมื่อก่อนเล็กๆทีนี้เขาตัวแม่ขายออกเหลือมันลูกๆมันก็ใหญ่มันก็ใหญ่พอเออเอาไปผสมมันก็ใหญ่
อ๋อ ใหญ่ขึ้นเรื่อย
เออถ้าเป็นตัวเมียแล้วก็เก็บไว้
ๆครับผม
เออตัวตัวผู้เราก็ขายออกตัวเมียแล้วตัวไหนมันสายพันธุ์ดีแล้วก็เก็บไว้เป็นพันธุ์
ครับผม
เออ
แสดงว่าคุณตานี่เริ่มต้นจากวัวพื้นบ้าน
พื้นบ้านพื้นบ้าน
แล้วก็ผสมมาเรื่อยๆอ๋อ
อืมผสมมาเรื่อยๆแผ่ขยับขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
ครับผม
อืม มันก็มันก็มันก็โตเองมันก็ใหญ่เองแหละ
แต่พูด
พอเราเอาสายพันธุ์ดีมาทับ
อืม แต่ว่าทุกนี้ แต่ว่าทุกวันนี้ไม่ได้เสียตังค์ผสมแล้วเนาะ
ไม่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 ได้เสียผสมเองเลยทับเองเลย
ง่ายๆเลยนะคุณตานะ <laughs> ผมว่าดีนะคุณตานะ
สบายง่ายๆเลย <laughs> เออดีแล้วดีดีดี
แล้วขี้วัวได้ขายบ้างไหมครับนี่
ว่าได้ขายได้ขาย นี่นี่นี่เราหน้าเกี่ยวข้าวแล้วก็เขาจองแล้วนี่ก็จะมาเอาเป็น
เขาจองแล้ว
ครับ
เขาจองกี่บาทคุณตานี่
เขาจองเป็นรถเออเป็นรถรถปิกอัพรถปิกอัพ
รถอะไรครับ ปิกอัพละ
ปิกอัพละสี่ร้อยห้าร้อย
ปิกอัพละสี่ร้อยห้าร้อย
ครับ
เขาขุดเอง
เขาขุดเองทำเองเราเออลูกน้องเขามาขุดเอาได้กี่รถก็ว่ากันไปเออ
อ๋อ ล่าสุดที่เคยขายนี่ปีหนึ่งหาเงินได้จากขี้วัวเท่าไหร่ครับคุณตา
โอ้ก็ได้พอสมควรแหละ
อ๋อ
มันพอสมควร พอสมควร
ครับผม
อยู่ได้
อยู่ได้เลยนะ
เอออยู่ได้อยู่ได้
ครับผมพื้นที่ตรงนี้นะที่คุณตาปลูกหญ้านะ
อ่ะ
ได้กี่วันนี่คุณตาขนาดนี้นี่
ขณะนี้เพิ่งได้สิบสิบห้าวันเองนี่
สิบห้าวันเกี่ยว
ครับสิบห้าวันเกี่ยว
อยู่ได้ไหมกินได้ไหม
อยู่ได้อยู่ได้ รดน้ำแล้วก็ปั่นรดน้ำใส่ปุ๋ย
อ๋อ
ขึ้น
ครับผมคุณตาได้สละที่นาปลูกหญ้าปลูกอะไรบ้างไหมครับ
มันมีอยู่สวนอยู่ข้างในบ้านนี่แหละ
อืม
ประมาณสองงาน
พอให้วัวกินไหมครับคุณตา
พอพอพอแล้วก็เอาทางอื่นมาผสมด้วย
คุณตาเกี่ยวมือ
เกี่ยวมือฮะเกี่ยวมือ <laughs>
ไปเกี่ยวที่นานะ
ไปเกี่ยวอยู่อยู่ตรงนี้แหละกลางบ้านใหญ่นี่แหละ
อ๋อ
เออมีสวน
ทำไมถึง ชอบเกี่ยวมือเลยครับคุณตาหรือว่ายังไง
ฮะ
ทำไมถึงชอบเกี่ยวมือครับ
ถ้าเกี่ยวเครื่องแล้วมันมันไม่ขึ้น เครื่องเครื่องมันขึ้นแล้วจะไปเกี่ยวอย่างนี้
หญ้านะ
ครับ
ถ้าเอาเครื่องตัดนี้ไม่ขึ้น
ไม่ไม่ไม่ขึ้นขึ้นก็อย่างนั้นแหละ
อ๋อ
เออ
ถ้าเกี่ยวมือขึ้นสวยเลย
เส้นสวยขึ้นสวย
ถ้าเกี่ยวเครื่องนี่เท่าที่คุณตาสังเกตเป็นยังไงบ้างครับ
ถ้าเกิด มันมันมัน ส่วนมากมันจะเสียมันจะร้อนได้ยังไงไม่รู้ มันเสียมันเสียมันขึ้นเป็นหย่อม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 ขึ้นไม่สวย
อืม ขึ้นไม่สวย
ถ้าเออถ้าเราเกี่ยวมือขึ้นสวย อืม
อ๋อ แสดงว่าเคยใช้วิธีการใช้เครื่องมาก่อน
ใช่
แล้วหญ้า
เราเราจะเออยากไม่ดี
ไม่ดี
มันขึ้นยากมันขึ้นช้าบาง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 ทีมันไม่ค่อยขึ้นด้วยแหละ
ครับผม อ๋อมีอย่างนั้นด้วยเหรอครับ
เออ มี
โอ้ ผมว่าคุณตานี่ที่เด็ดเลยนะนี่นะ
อืม ต้องต้องทดสอบต้องรู้เลยเออการเลี้ยงวัวมันต้องรู้เกี่ยวหญ้าเกี่ยวอะไรมันต้องรู้
อ๋อ ครับ ครับ ครับผม
อืม
อืม มีเหนื่อยมีท้อบ้างไหมครับคุณตา
ครับ
มีเหนื่อยมีท้อบ้างไหม
ไม่ไม่ก็สู้ไปอย่างนั้นแหละฮะ สู้ไปอย่างนั้น
อืม
เออทำไปเรื่อยๆไม่ขาดทุน
ไม่ขาดทุน พออยู่ได้
พออยู่ได้
ครับผม แต่ผมชอบตรงนี้นะคุณตานะ ลูกวัวนะ เอาไว้ข้างนอกหมดตลอดเลยเนาะ
มันอยู่ข้างนอกหมดเลยเอออยู่ข้างนอกนอนอยู่นี่แหละ
นอนอยู่ตรงไหนครับนี่
<laughs> นอนอยู่ตรงนี้เอง
หน้าบ้านเลยนะ
หน้าบ้านเลยแหละถ้าเปิดประตูมันก็เข้าไปบ้าน
อ๋อ ทำไมถึงให้วัวอยู่ข้างนอกครับคุณตา
<laughs> ให้ โอ้ก็รักมันแหละเราตอนกลางคืนก็มาเช็ดดูมาจับโน่นจับนี่มันก็ชิน
อ๋อ
เออ
มันก็น่ารักนะตัวเล็กเนาะ
เออน่ารักน่ารัก
อันนี้ผสมพันธุ์ยังไงครับคุณตา
อันนี้ก็ตัวนี้เลยนี่
อ๋อพ่อพันธุ์ในคอกเลย
ครับครับในคอกนี่
ให้ลูกสวยเหมือนกันนะคุณตานะ
อืมสวย
อ่ะคุณตาหันหน้ามาหน่อยครับ อืม
เอออย่างนี้แหละนี่นี่อย่างนี้
โอ้
เออ
เชื่องเนาะคุณตาเนาะ
ฮะ
วัวของคุณตาเชื่องนะ
เออกลางคืนเวลานั้นก็ออกมาเช็ดมาดูมานั่นเลยอืมทุกตัวแหละ
อืม
อืม
คุณยาคุณตาไล่ยุงยังไงครับที่นี่
นะ
สุมไฟบ่
สมไฟสมไฟแป๊บเดียว
ครับผม
อืม อืมทุกตัวแหละทุกตัวจับได้
อืม เคยเอาลูกวัวขังไว้ในคอกไหมคุณตา
ไม่เคยฮะลูกอย่างนี้ไม่เคย
เพราะอะไรถึงไม่ไว้ในคอกครับ
ไอตัวนี้มันกินไม่ทันเพื่อนเขาตัวเล็ก
อ๋อ
อืมถ้ากินหญ้ากินเฟืองกินอะไรกินไม่
กินไม่ทันเขา
เออต้องให้เป็นกินต่างหาก เออเฉพาะ
อืม
เฉพาะตัวเล็ก
มิน่าล่ะเขาถึงมีน้ำมีเนื้อเนาะ
นั่นนั่นแหละนั่นแหละ
ครับผม
อืม
สภาพก็ดีนะคุณตานะ
อืมดี
อ๋อ
อืมอ่า
ถ้าเกิดว่าอยู่ในคอกเนี่ยสู้ผู้ใหญ่ไม่ไหว
สู้ผู้ใหญ่ไม่ไหวกินไม่ทันเขา
ครับผม ทำแบบนี้นานแล้วหรือยังครับคุณตา
เลี้ยง นานแล้ว ไม่เริ่มเริ่มโอ้ทำมานานแล้วเพิ่งทำแต่ตอนนู่นแหละตอนเลี้ยงมาเนี่ยตอนมานั่นเออแยก
แยกลูกแยกอ๋อ ครับผม แต่ว่าเขาสามารถที่จะเข้าไปกินนมแม่ได้
ได้ถึงกำหนดเขาก็วิ่งเข้าวิ่งเข้าแล้วก็วิ่งออกมา
อ๋อ ที่คุณตาแง้มประตูไว้ใช่ไหมนั่น
เออ เอองั้นแหละ
อ๋อ นั่นผู้ชมครับ คุณตาเขาแง้มประตูไว้นิดหนึ่งนะ
<laughs> เงียบไปดูตัวไว้เออ
เอาไว้ให้ลูกวัวไปกินนม
ใช่ใช่ไอ้นั้นอยากไอ้ตัวไหนอยากมันก็วิ่งเข้า
อ๋อ ครับผม
กินแล้วก็วิ่งออกมาอีกมาอยู่ตรงนี้
อืม
อืม
พอกินเสร็จแล้วก็มาอยู่ข้างนอกเนาะ
ใช่
<laughs> ครับผม โอ้ เยี่ยมเลยนะคุณตานะ โอ้ ที่เด็ดจริงๆเลยนะครับ
เออ
สายพันธุ์นี้ป่วยบ้างไหมครับคุณตา
ฮะ
พวกสายพันธุ์นี้ป่วยบ้างไหม
มันไม่ค่อยป่วย อืม ไม่ค่อยป่วย แข็ง
แข็งแรง
สู้ ภูมิภูมิมันดีแหละเออแข็งแรงแข็งแรง
ครับผมอืม
ภูมิต้านทานมันดี
ครับผม คุณตารู้สึกโชคดีไหมที่ได้ที่ไม่ได้ซื้อวัวแพงๆมาเลี้ยงนี่
เออโชคดีแหละ เดี๋ยวจะเพื่อนก็คุยกันว่ามัน โอ้ยมันสู้ไม่ได้แล้วแถวบ้านเรานะเอาอย่างนี้ดีกว่า
อืม
อืม
ครับผม ผมว่าคนที่กู้ซื้อเงินมาเลี้ยงวัวเนาะ
ใช่
น่าจะเรียบร้อยหลายรายเลยนะ
หลายรายที่ไปซื้อก็ผิด ขายถูกๆก็มี
อ๋อ
บางบางบางเจ้าไปซื้อมาแม่พันธุ์หกหมื่นอย่างนี้เอามาละมามาขายหมื่นกว่าบาทกัน
มีด้วย
เออมีแถวบ้านเออขาดทุนเออใช่
โอ้โหขาดทุนไปตั้งห้าหมื่นนะ ยังไม่รวมค่าแรงค่าน้ำมัน
ใช่ไม่มีเลยไม่มีเลยแหละไอ้ตัวนั้น
อ๋อ
<laughs>
โอเคครับคุณตา